การติดตั้งข้อต่อทองเหลือง เริ่มจากการถอดฝาเกลียวออก แล้วก็เอาฝาเกลียวมาใส่กับท่อ แบบนี้ฮะตามด้วยแหวนล็อก แบบนี้ฮะ เนื่องจากว่าเราใช้อุปกรณ์บานท่อและลบคมปากท่อมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะมี มุมเอียงแบบนี้ทำให้เวลาใส่เนี่ย มันก็จะไม่ขูด ทำให้แหวนซีลซิลิโคนตรงนี้มันปลิ้นหรือฉีกขาดนะฮะ ย้ำนะครับ ต้องใช้อุปกรณ์บานท่อและลบคมปากท่อก่อนการติดตั้งข้อต่อทุกครั้งครับ เริ่มต้นจากการใส่เข้าไปตรงๆฮะ ดันเข้าไปตรงๆก่อน พอมันเริ่ม พ้นตัวซีลซิลิโคนปุ๊บเนี่ยแล้วก็หมุนช่วยได้ สำคัญคือต้องดันให้สุดเท่านั้นฮะ ดันให้ปลายท่อเนี่ยชนบ่าในของข้อต่อ ฮะหลังจากนั้นก็รูดแหวนล็อกเข้าไป แล้วก็รูดเขี้ยวเข้าไปขัน ขันด้วยมือก่อนจนกระทั่งตึง เสร็จแล้วก็ใช้ประแจขันต่อฮะ ออกแรงขันให้เต็มที่เลยนะฮะแต่เนื่องจากว่า อันนี้เป็นการสาธิตถ่ายวิดีโอไปด้วยเนี่ย ออกแรงได้ไม่เต็มที่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาที่ ติดตั้งจริงเนี่ย ตัวท่อจะถูกยึดให้แน่น มันจะออกแรงได้เต็มที่ ข้อต่อทองเหลืองเนี่ยมันจะต้องออกแรงขันมากกว่าข้อต่อพลาสติกเยอะหน่อยฮะเนื่องจากความแข็งของมันฮะ ถ้าไม่ใช้ประแจปากตายแบบนี้ก็ ใช้ประแจเลื่อน แบบนี้ก็ได้ฮะ อันนี้เป็นข้อต่อที่ถูกขันอัดมาอย่างเต็มที่แล้ว